ในวันนี้นะครับเราจะอยู่ด้วยกันกับเกม Durango อีกแล้วนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปเพื่อที่จะแนะนำมือใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งเล่นนะครับผมให้ทราบว่าสิ่งที่เราควรจะทราบเนี่ยภายในเกมมีอะไรบ้างนะครับโอเคเอาเป็นว่ามีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยดีกว่า สำหรับปัญหาที่หลายๆคนเนี่ยพบเจอกันข้อแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของตัวละครซึ่งไม่รู้ว่าจะเล่นตัวไหนดีซึ่งผมเนี่ยแนะนำว่าเล่นตัวที่ชอบก็ได้นะเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีผลแตกต่างกันมากเท่าไหร่เพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ย skill ของแต่ละตัวเนี่ยมันจะต่างกันในตอนเริ่มต้นเท่านั้นนะครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเก็บเลเวลของตัวละครให้เท่ากันได้นะครับในเรื่องของทักษะ skill ดังนั้นไม่ต้องกลัวไปว่าเราเลือกตัวเนี้ยแล้วจะเรียนอีกทักษะหนึ่งไม่ได้นะครับหรือว่าจะไม่สามารถที่จะเล่นต่อในสายอื่นได้อย่างนั้นไม่ใช่นะครับผม ผมจะขอยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นว่าผมเนี่ย เลือกตัวละครที่เป็น Student ซึ่งมี skill Gathering นะครับผม มาโดยผมเนี่ยจะเริ่มต้นที่ skill นี้ในเลเวล20แต่ว่าผมเนี่ยก็ยังสามารถเก็บเลเวลของทักษะอื่นๆได้อย่างเช่น Farmer Weapon Crafting และอื่นได้อีกนะครับก็หมายความว่า มันจะได้เปรียบแค่ในช่วงแรกนะครับผมของทักษะสายนั้นๆแต่ถ้าหากว่าจะให้ดีเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเราอยากเล่นสายไหนก็เลือกสายนั้นไปเลยก็ได้มันจะทำให้ช่วงต้นเกมในสายในชีวิตเราง่ายขึ้นนะฮะประมาณนั้นแล้วก็เรื่องหน้าตาเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสนะเพราะว่าเราสามารถที่จะแก้ไขหน้าตาในภายหลังได้นะครับ ก็หลังจากที่เลือกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีหน้าต่างให้เราปรับหน้าตาหรือว่าตัว สีผิวหรือว่าสีตาอะไรต่างๆด้วยนะดังนั้นเนี่ย ตัวไหนก็ได้นะจริงๆนะครับผมก็จบแล้วสำหรับตัวละครเราไปต่อกันที่เรื่องต่อมากันดีกว่า เรื่องต่อมาผมจะขอพูดถึง skill แล้วก็เลเวลนะครับเลเวลตัวละครเนี่ยมันจะขึ้นได้จากการกระทำทุกอย่างภายในเกมเลยไม่ว่าจะเป็นเก็บของสร้างของล่าสัตว์หรืออะไรก็ตามซึ่งเลเวลตัวละครเนี่ยจะมีผลกับเลเวล skill ด้วยนะครับ โดยเลเวล skill ของเราเนี่ยจะไม่สามารถมากกว่าเลเวลตัวละครได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่เลเวล skill ตันไม่ต้องแปลกใจไปแล้วก็ขอให้ไปเพิ่มเลเวลตัวละครให้มากขึ้นก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่เราเลเวล skill เกิน 20 ขึ้นไปเราจะต้องกดที่ Research Skill เพื่อที่จะปลด limit เพดานของเลเวลด้วยนะครับ อย่างเช่นว่าเลเวล 20 แล้วแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะไปต่อที่ 25 ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราก็ต้องกดปลดก่อนนะครับเราก็จะต่อไปที่ 21 22 23 24 25 ได้นะครับ ซึ่งทุก5เลเวลเนี่ยเราจะต้องปลดใหม่ทุกครั้งก็ในการปลดเนี่ยก็จะรอเวลานิดหน่อยก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบยากอะไรนะก็แค่รอเวลาเสร็จปุ๊บก็ไปเก็บเลเวล skill ต่อได้ประมาณนั้นนะฮะ นะครับสำหรับเรื่อง skill แล้วก็เลเวล skill โอเคเรามาที่เรื่องของวัตถุดิบกันต่อนะครับสำหรับวัตถุดิบภายในเกมนี้เนี่ยเกมนี้นะครับจะไม่ใช้คำศัพท์แบบตรงๆเลยอย่างเช่นว่าบางทีเนี่ยเกมอาจจะให้เราหา stick ทีนี้ไอ้ stick เนี่ยอาจจะเป็นได้ทั้งกิ่งไม้เล็กก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นกระดูกก็ได้ก็ถือว่าเป็น stick เหมือนกันหมดเราสามารถที่จะดูคุณสมบัติของ item ต่างๆได้นะฮะว่ามันเป็นอะไรบ้างโดยการกดไปที่ item ตรงนี้ดีกว่านะครับในกล่องโล่ง เนี่ยครับสังเกตว่าอย่างแท่งเหล็กเนี่ยก็ถือเป็น stick เหมือนกันนะเห็นไหมมันมีคุณสมบัติเขียนอยู่ หรืออย่างกระดูกก็เป็น stick เหมือนกัน หรือเอาง่ายๆก็คือหากิ่งไม้ธรรมดาธรรมดาเลยก็คือ stick นะฮะ ก็อย่างที่ว่าคือมันอาจจะเป็นภาพรวมของคำศัพท์นะฮะก็เรียกว่าไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าต้องเป๊ะๆเสมอไปบางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ยมันไหน stick หาไม่เจอแต่จริงๆแล้วคือหลายอย่างก็เป็น stick นะอะไรประมาณนั้นนะฮะให้ลองคิดถึงความเป็นจริงอะเนาะประมาณนั้นว่าอะไรใช้ได้บ้างเป็นต้นนะฮะ หรืออย่างเช่นของที่เป็นกาวบางทีเกมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้เราหาของที่มัน ไม่ได้หากาวนะแต่แบบอาจจะหาของที่มีคุณสมบัติเป็นกาวก็ได้อย่างเช่น sap หรือว่ายางไม้แล้วก็มาใช้แทนกาวได้นะฮะ ประมาณนั้นเพราะว่ามีคุณสมบัติที่เป็นกาวประมาณนี้เห็นไหมที่ผมเอาเมาส์ชี้เนี่ยก็เป็นกาวเหมือนกันมาที่เลเวลของอุปกรณ์และสิ่งก่อสร้างกันหลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าเฮ้ยทำไมเราเลเวลต้องเยอะแล้วอ่ะแต่ทำมีดระดับที่สูงกว่า19ไม่ได้นะฮะหรือว่าอะไรประมาณนั้นคืออุปกรณ์และสิ่งก่อสร้างหลักๆเนี่ยมันจะอิงอยู่หลายอย่างด้วยกันคือ1ก็คือเลเวลของตัวละครเราก็คือเลเวล skill นั่นแหละครับ2เลยก็คือเลเวลวัตถุดิบก็คือถ้าหากวัตถุดิบเนี่ยมีเลเวลเท่าไหร่ก็จะได้ของประมาณนั้นมานะครับมันจะเฉลี่ยกัน และสุดท้ายก็คือเลเวล max ของวัตถุดิบนั้นๆนะครับ อย่างเช่น Stone Blade นะครับที่หลายคนมีปัญหากันนะก็ที่เล่นใหม่ๆก็จะงงเฮ้ยทำไมเนี่ย Stone Blade เรา craft ได้ที่19เอง คือ Complete Product เนี่ยมันจะมี max level อยู่ตรงนี้นะครับมันจะบอกอยู่ทางด้านขวาเห็นไหมฮะ เนี่ยมันจะอยู่ทางด้านขวาตรงนี้อย่าง Stone Blade มันจะเต็มที่เลเวล19ก็หมายความว่าต่อให้ผมใช้วัตถุดิบเลเวล40ผมก็จะทำ Stone Blade ได้แค่19หรือผมมีเลเวล skill เยอะกว่านี้ผมก็ไม่สามารถที่จะทำเลเวลมากกว่านี้ได้นะครับ ดังนั้นทางแก้ปัญหาก็คือการอัปเกรดให้ของมันในระดับที่สูงขึ้น หมายความว่าผมจะต้องสร้างของที่มันมีข้อจำกัดสูงกว่า Stone Blade นะครับนั่นเอง อย่างเช่น Stone Blade ใช่ไหมผมต้องการสร้างของระดับต่อไปก็จะเป็น Stone Work Knife นะครับ หมายความว่าถ้าผมต้องการเก็บของเลเวลสูงๆในก่อนหลังๆเนี่ยมันมีดเก่าไม่พอ ผมก็ต้อง craft Stone Work Knife มาใช้แทนStone Blade อะไรประมาณนั้นเป็นต้นก็จะได้ max level ที่สูงขึ้นนะครับ แล้วพอ Stone Work Knife มันถึงขีดจำกัดของมันก็คือจะเลเวลอยู่ที่ประมาณ 44 ต่อไปเราก็ต้องเปลี่ยนเป็น Bone Work Knife อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ถ้าเป็นพวก Work Knife เนี่ยมันก็จะทำไม่ค่อยยากนะ ก็ไม่ค่อยน่ามีปัญหาเท่าไหร่กัน ก็ถือว่าให้รู้นะว่าเนี่ยเกมนี้มันจะมีระดับของเลเวลอุปกรณ์ด้วยนะ อะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อมาเรามารู้จักกับค่าที่เรียกว่า energy แล้วก็ค่า fatigue กันนะฮะ ก็ค่า energy เนี่ยเป็นเหมือนพลังงานภายในเกม ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นตัดไม้เก็บของหรือว่าทำอาหารนะครับผมทุกอย่างเนี่ยจะทำให้ค่าเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับผมค่า energy เนี่ยสังเกตดูเมื่อผมทำของเสร็จปุ๊บนะครับเนี่ยมันจะลดลงเห็นไหมทีเนี้ยวิธีการฟื้นไอ้ค่านี้ก็คือการหาอาหารทานนั่นเองนะครับผม โดยอาหารภายในเกมเนี่ยมันก็จะมี buff ต่างๆด้วยเนี่ยพอเมื่อผมทานปุ๊บ ก็จะได้ค่าพลังงานเพิ่ม ส่วนค่าอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆควรจะรู้ก็คือค่า fatigue หรือก็คือค่าความเหนื่อยล้านะครับ หลายๆคนอาจจะเรียกค่านี้ว่าเป็นค่าความเครียด ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้แปลตรงๆว่าความเครียดนะ แต่ว่ามันปัจจัยหลายๆอย่างทำให้คิดว่าเรียกค่าความเครียดมันก็เข้ากันนะแต่ขอเรียกให้มันเข้าใจตรงกันว่าค่าความอ่อนเพลียหรือว่า fatigue ก็แล้วกันนะฮะ ไอ้ค่านี้เนี่ย มันจะขึ้นทุกๆอย่างทุกๆการกระทำของเรานะครับ ก็คือไม่ว่าทำอะไรก็ตาม หรือว่าแม้แต่อยู่เฉยๆในเกาะอื่นนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ โดยยิ่งเราอยู่เกาะเลเวลสูงเท่าไหร่ก็จะยิ่งขึ้นไวเท่านั้น แล้วก็ถ้าสภาพอากาศไม่ค่อยเหมาะสมมันก็ยิ่งขึ้นอีก อ้าว อย่างนั้นนี่ทำยังไงเนี่ย วิธีการที่จะฟื้นค่า fatigue เนี่ย หรือว่าทำให้มันขึ้นช้าลงก็มีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ในเขตแคมป์ก็จะขึ้นช้านะ หรืออยู่ในเกาะเลเวลต่ำๆก็จะขึ้นช้า แล้วก็การหาเสื้อผ้าที่เหมาะกับสภาพอากาศมาก็ทำให้มันขึ้นช้าด้วยเหมือนกันนะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็ให้ระวังให้ดีๆนะในเรื่องของสถานที่เราอยู่ ก็ดูให้ดีๆนะว่าเกาะเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง อย่างเกาะเนี่ยก็จะค่อนข้างหนาวอะฮะ ก็ถ้าหากว่าเราหาพวกเสื้อกันหนาวมาก็จะช่วยได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเกาะร้อนก็อาจจะหาเสื้อบางๆมาใส่ก็จะช่วยได้ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน ต่อมาเราจะพูดถึงเรื่องเกาะนะครับ ผมขอพูดถึงเรื่องเกาะแบบแบ่งประเภทใหญ่ๆก็คือเกาะที่สามารถตั้งถิ่นฐานได้ และเกาะที่ไม่สามารถตั้งถิ่นฐานได้ เกาะที่สามารถตั้งถิ่นฐานได้เนี่ยจะอยู่ในเขตที่เรียกว่า Stable Sea สังเกตดูตรงด้านซ้ายนะครับ ผมจะเขียนว่า Stable Sea เห็นไหมครับ เวลาเราไปที่ท่าเรือ ก็คือเกาะพวกนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นเกาะแบบย่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น Tamed Island Tamed Island เนี่ยเป็นเกาะเริ่มต้นที่เรา โผล่มาแล้วมันเป็นเลเวล10อะครับผม ก็คืออันนี้เขาเรียกว่าเป็น Tamed Island นะหรือง่ายๆก็คือเกาะเลเวล10ที่เราโผล่มาช่วงแรกๆนั่นเองหลังจากที่ผ่านพวก tutorial หรือฝึกสอนเรียบร้อยแล้ว ก็คือเราจะใช้ชีวิตอยู่ในเกาะนี้จนถึงเลเวลประมาณ 40 ซึ่งพอเราเลเวลใกล้ๆ 40 แล้วเนี่ย เราก็จะมายังเกาะที่เรียกว่า Civilized Island ได้นะครับ มันก็จะมีท่าเรือให้เราเดินทางไปได้นะครับผม ก็คือเกาะพวกนี้เนี่ย อย่างที่ผมบอกไปก็คือจะไม่มีการรี ก็คือของมันอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น แล้วก็สามารถที่จะตั้งถิ่นฐานหรือว่าตั้งโดเมนได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเกาะประเภทที่ไม่สามารถตั้งถิ่นฐานได้ ก็คือเกาะพวกนี้จะอยู่ในหมวด Unstable Sea นะครับ เกาะพวกนี้เนี่ยจะมีของที่ ค่อนข้างจะดีนะ แล้วก็เลเวลสูงกว่าเกาะที่เราอยู่ตามปกติ ก็เกาะพวกนี้จะมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นเกาะแบบทุนดรา เกาะทะเลทราย หรือว่า เกาะที่มีสภาพอากาศแบบอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับผม แต่ละเกาะเนี่ยก็จะมีภูมิอากาศแล้วก็ของแตกต่างกันไปนะครับ ก็พวกนี้ก็จะเป็นเกาะ Unstable Sea เราสามารถที่จะมาเกาะพวกนี้ได้เพื่อหาของเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งมันจะมีเวลารีอยู่นะ สังเกตดูพอเราคลิกดูนะครับผม มันจะมีเวลาที่บอกอยู่ว่าเฮ้ยอีกกี่นาทีเนี่ยเกาะมันจะหายไป ก็ดูให้ดีๆนะ เนี่ยอย่างเกาะนี้อยู่อีก3วัน เกาะนี้อยู่อีก2วันอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าหากเราเลเวล60เนี่ยจะมีเกาะแบบใหม่ที่โผล่ขึ้นมาก็คือเป็นเกาะ PVP สีแดงๆอย่างนี้นะครับ เกาะพวกนี้เนี่ยจะเป็นเกาะที่สามารถเข้าได้มา ก็คือเกาะพวกนี้มันจะค่อนข้างอันตรายสำหรับผู้เล่นใหม่นะ คือที่เลเวล60เนี่ย เกาะนี้สามารถที่จะสู้กันได้อิสระเลย ก็คือเจอหน้าใครที่ไม่ใช่แคนเราเนี่ย หรือไม่ใช่แคนพันธมิตรเราก็สามารถตีได้เลยนะฮะ ซึ่งเป็นเกาะที่ต้องระวังตัวเป็นอย่างมาก แต่ว่า มันก็มีของดีนะ ก็คือเราสามารถหาของ 60 ได้จากเกาะเหล่านี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยใครจะหาของ 60 มาทำของนะ ก็ขอให้มาที่เกาะพวกนี้ดูนะครับ แต่ว่ามันจะต้องส่งของกลับบ้านผ่านทางวาร์ปเท่านั้น ก็เลยอาจจะต้องลำบากนิดหน่อย โดยการยึดที่ ซึ่งรายละเอียดเชิงลึกเนี่ย ผมเคยเขียนบทความเอาไว้แล้ว เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะฮะ ก็จบแล้วสำหรับในเรื่องของประเภทของเกาะนะ หวังว่าเพื่อนๆจะไม่งงนะ เราจะไปที่หัวข้ออื่นกันต่อดีกว่า โอเคครับ เรามาพูดกันเรื่องโดเมนนิดนึงสำหรับเกมนี้เนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะตั้งอาณาเขตของตัวเองหรือโดเมน ซึ่งจะไม่มีใครมายุ่งกับพื้นที่ของเราได้ จนกว่าเราจะอนุญาตนะครับ หมายความว่าเราสามารถที่จะให้เพื่อนเรามาใช้งานของที่อยู่ในเขตของเราได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องตั้งค่าก่อน ซึ่งระบบนี้ค่อนข้างจะอำนวยความสะดวกให้กับคนที่แบบชอบเล่นไปเรื่อยๆมากนะฮะ จะได้ไม่ต้องไปแข่งขันกับใครหรือต่อสู้หรือว่ารบราฆ่าฟันอะไรกันนะ ก็อยู่ในเขตส่วนตัวของเราก็ไม่มีใครมายุ่งได้นะครับ ตามนั้น ก็ในการตั้งโดเมนเนี่ยภายใน tutorial เกมมันก็จะมี quest ฝึกสอนให้เราอยู่ แต่ผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ ก็เราสามารถตั้งโดเมนได้โดยการกดไปที่คำสั่งโดเมนนะฮะ แล้วก็มันจะมีคำสั่งตั้งอยู่ แต่ว่าเนื่องจากผมมีแล้วมันก็เลยไม่ขึ้นนะฮะ ก็สามารถกดได้เลย เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้นะฮะ โดเมนเนี่ยก็จะแบ่งเป็นโดเมนของเรา แล้วก็โดเมนของ clan นะครับ ก็หน้าที่คล้ายๆกัน เพียงแต่ถ้าเป็นโดเมนของเราเองเนี่ย มันก็จะส่วนตัวกว่านะครับ ส่วน clan นี่ก็จะแบ่งกันใช้ในระหว่าง clan นั่นเอง นี่นะครับ ก็จะเป็นหน้าโดเมน จำไว้นิดนึงนะครับว่าโดเมนเนี่ยมันจะมีหมดอายุด้วยนะ เราสามารถดูได้ในส่วนของ personal เนี่ย เห็นไหมครับ จะมีวันที่โดเมนจะหมดอายุอยู่ หมายความว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้เข้าเกมมาต่ออายุ เมื่ออายุมันหมดเนี่ยที่นั้นก็จะกลายเป็นที่ว่าง แล้วก็คนอื่นๆที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาขโมยของที่เราตั้งไว้ได้เลยนะครับ ส่วนการตั้งให้เพื่อนมาใช้งานก็สามารถทำได้โดยการกด Adject Right ทั้งในพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็พื้นที่ clan เลยนะฮะ นี่เหมือนกัน Adject Right มีหมด เห็นไหม นะครับ พอเรากด Adject Right เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มีให้ตั้งนะครับว่าเพื่อนสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ยแล้วถ้าเป็น all ก็ติ๊กเป็น all ไปเลย ก็คือทำได้ทุกอย่างเหมือนกับเราเลยนะครับ ก็ต้องระวังให้ดีนะ อย่ารับ add เพื่อนมั่วนะ ถ้าคุณจะตั้งเป็น all หรือ some ก็จะทำได้นิดหน่อยนะฮะ ก็อาจจะเป็นใช้ข้าวของทั่วไป ส่วน cannot use ก็คือใช้ไม่ได้เลย Custom ก็จะเป็นปรับแต่งได้นะครับ ก็ลองดูว่าอยากให้เพื่อนทำอะไรได้บ้าง ผมแนะนำว่าให้ตั้งเป็น Custom แล้วกันนะ แล้วก็เลือกเอาว่าจะให้ทำอะไรหรือทำอะไรไม่ได้ หรือถ้าคิดว่ามั่นใจว่าเพื่อนเราสนิทเนี่ยก็ตั้งเป็น all เลยก็ได้นะครับ ส่วน outsider นี่ก็คือคนภายนอก ส่วนใหญ่เราจะตั้งเป็น cannot use กันนะครับผม ก็ระวังให้ดีนะ คนภายนอกเรารู้หน้าไม่รู้ใจกดว่าอย่าใช้เลยดีกว่าประมาณนั้นนะฮะ ส่วนโดเมนของ clan จะแตกต่างจากโดเมนส่วนตัวก็คือเราสามารถที่จะกำหนดยศต่างๆ ให้ใช้หรือไม่ใช้อะไรได้นะครับผม จะกดให้ดูนิดๆหน่อยๆนะฮะเนี่ย เห็นไหมมันก็จะมีตำแหน่งที่เราตั้งเอาไว้ แล้วก็อยากให้ใครใช้อะไรได้หรือใช้อะไรไม่ได้ก็ตั้งได้เลยนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ เรียบร้อยแล้ว เรามาเจาะลึกในเรื่องของ clan กันนิดนึงดีกว่า อาจจะไม่ลึกมากนะ ก็พูดคร่าวๆแล้วกันสำหรับ clan เนี่ยภายในเกมนี้มันจะมีพื้นที่ clan อยู่ ซึ่งยิ่งเรามีเลเวลของ clan มากเท่าไหร่ก็ยิ่งสามารถซื้อพื้นที่ได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ โดยเจ้า clan เนี่ย มันเป็นพื้นเหมือนกับพื้นที่ส่วนกลาง ซึ่งเราสามารถที่จะตั้งค่าให้ใครใช้ก็ได้ อย่างที่ผมบอกไปทีเนี้ยมันจะมีสิ่งก่อสร้างพิเศษสำหรับ clan เฉพาะไม่ว่าจะเป็นคลัง clan อย่างนี้นะครับ ซึ่งสามารถเก็บของได้ ถึง 1,000 ชิ้นโดยช่องละ 200 นะครับ เนี่ยก็เรียกว่าเยอะมากๆ หรือเป็นพวกการวิจัย clan อย่างเช่นสถานที่วิจัยอย่างนี้นะครับ ผมจะพาไปดู ซึ่งสามารถอัปเกรดโบนัส status ให้กับเพื่อนๆภายใน clan ได้ทั้งหมดเลยนะครับผม อีกทั้งนอกจากนี้เนี่ยยังมีพวกโบนัสสารพัดเลยที่ต้องเป็นสมาชิก clan เท่านั้นถึงจะสามารถใช้ได้นะ เนี่ยนะครับอย่างเช่นเลเวล17 ก็จะสามารถสร้างนู่นสร้างนี่ได้ หรือว่าถ้าเลเวลที่ เอาง่ายๆนะ อย่างเลเวล2ได้ EXP เพิ่มขึ้น หรือเลเวล4ก็ค่า warp ลดลงอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ก็เรียกว่าภายในเกมเนี่ยถ้าหากว่ามี clan ก็จะมีสิทธิประโยชน์พอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ ก็ถ้าหากว่าใครเล่นคนเดียวแล้วเหงาๆก็แน่นอนว่าหา clan ได้นะ ตามนั้นนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าหลังจากที่เราเล่นไปสักพักนึงเนี่ย quest มันหายไปไหน ซึ่งหลังๆเนี่ยพอเราเล่นไปได้สักหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ quest มันจะไม่มีให้เราทำเอง ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมารับ quest จากสิ่งที่เรียกว่าแคมป์นะครับ โดยแคมป์เนี่ยเราจะสามารถหาได้จาก เกาะที่เป็นประเภท unstable นะครับผมตามที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่ก็คือเกาะประเภทเนี้ย มันจะมีพวก quest ที่เราทำด้วยนะครับผมก็รายละเอียดเนี่ยสามารถย้อนกลับไปฟังได้นะครับ ในเรื่องที่ผมอธิบายในเรื่องเกาะ โดยเราสามารถรับ quest ได้ที่แคมป์นะครับเนี่ยนี่เห็นไหม นะครับ มันจะมีแคมป์อยู่โดยเรากด accept mission นะครับ มันก็จะมี quest ให้เราทำจาก 4 คนแล้วก็เลือกได้นะครับ ถ้าไม่พอใจก็สามารถกดเปลี่ยนได้นะ ก็เนี่ย accept another mission มันก็จะเปลี่ยน quest ไปเห็นไหม นะครับ แล้วก็สุ่มได้นะครับ มีเวลาอยู่ ซึ่ง quest เนี่ยพอทำเสร็จปุ๊บนะ มันจะมี cooldown อยู่ 30 นาทีโดยประมาณนะครับ แล้วก็มารับใหม่ได้เรื่อยๆเลยทั้งวันนะครับ แต่ quest แรกของวันจะได้ EXP เยอะเป็นพิเศษ แล้วก็ได้ยาแก้ ค่าเหนื่อยด้วยนะครับ ค่า fatigue ไม่ใช่ค่าเหนื่อยขอโทษครับ ก็ถ้าเป็นไปได้นะ อย่าลืมมาทำ quest ทุกวันกันนะครับนะที่แคมป์ไหนๆก็พูดถึงเรื่องแคมป์แล้วนะครับ จะมาต่อกันที่แคมป์อีกนิดนึงนะครับ เจ้าแคมป์เนี่ยจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายให้กับผู้เล่นเลย ไม่ว่าจะเป็น โต๊ะ workbench นะครับ ตามเลเวลของเกาะนั้นๆ หรือเป็น บงไฟที่มีระดับเลเวลค่อนข้างสูง อีกทั้งยังรวมไปถึงพวกเครื่องไม้เครื่องมืออื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น drying rack หรือว่า cottage นะฮะ ก็เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งถ้าใครที่เป็นผู้เล่นคนเดียวเนี่ยจะใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆเลย เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นตัวช่วยอำนวยความสะดวกนะครับ แต่ว่าต้องระวังนะ ถ้าหากว่าเราทำของบางอย่างที่ต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ต้องทิ้งเอาไว้เนี่ย อาจจะต้องระวังความเสี่ยงนิดนึง เพราะว่ามันสามารถที่จะทำให้ ของเราหายได้นะครับผม ก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นที่เปิดก็หมายความว่าเพื่อนๆคนอื่นสามารถที่จะมาขโมยของเราได้ ถ้าหากว่าเราไม่ได้รีบเก็บไปนะฮะ ตามนั้น ก็ขอให้ระวังเอาไว้ให้ดี อีกสิ่งหนึ่งที่จะลืมพูดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับ หรือก็คือไดโนเสาร์ที่สามารถเอามาช่วยต่อสู้กับเราได้นั่นเองนะครับ ซึ่งไดโนเสาร์เนี่ยเราสามารถที่จะเลี้ยงได้อยู่หลายแบบเลยด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เอาไว้แบกของได้เยอะอย่างตัวที่ผมกำลังจะกดให้ดูนี้นะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถแบกของได้ถึง 140 ช่องเลยทีเดียว หรือตัวที่มีความคล่องตัวในการขับขี่นะครับ ผมก็จะทำให้เราเคลื่อนไหวได้รวดเร็วนะครับ และก็แน่นอนว่าเกมนี้เนี่ยเราสามารถที่จะจับไดโนเสาร์ได้มากกว่า1ตัวด้วย สังเกตดูนะครับเนี่ยผมสามารถพกไดโนเสาร์มาได้อยู่ที่ประมาณ 1 2 3 4 ประมาณ 4 ตัวด้วยกันเลยนะครับผมจริงๆเนี่ยก็ถ้าจะไม่ผิดอาจจะมากกว่านี้นะ มันจะขึ้นอยู่กับ skill level ของเรานะครับ โดย skill ในโหมดของการจับไดโนเสาร์เนี่ยอยู่ที่ Survival นะฮะ แล้วก็อยู่ที่ Animal Taming จะทำให้เราสามารถจับสัตว์ได้มากขึ้น ส่วน Animal Capture จะทำให้เราจับสัตว์ได้หลายประเภทมากขึ้นนะครับผม โดยสัตว์ที่เราจับได้เนี่ยจะดูชื่อได้จากการที่อัพเลเวลเลยทางด้านขวานะครับถ้าหากว่าเราเจอตัวพวกนี้ปุ๊บมันจะมีสัญลักษณ์ให้เราขึ้นจับได้นะฮะตามนั้น เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างในการใช้งานไดโนเสาร์ให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถที่จะทำได้มากกว่าการแบกของนะฮะ ก็ในหลังจากอัปเดตเวอร์ชันมาไดโนเสาร์สามารถที่จะช่วยเราสู้ได้ด้วยนะครับแบบนี้ แล้วก็ถ้าหากว่าไดโนเสาร์เนี่ยตัวไหนที่สามารถจับได้จะขึ้นสัญลักษณ์เป็นรูปตะข่ายมาที่ ใน panel ของหน้าต่างต่อสู้นะครับ แต่ถ้าหากว่าจับไม่ได้ก็จะไม่ขึ้น ซึ่งการจับเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นอาวุธระยะประชิดนะ เพื่อที่จะทำให้สามารถจับได้ง่าย เพราะว่าการจะจับเนี่ยต้องทำให้ติดสถานะ มึนหรือว่า stun ก่อนนะครับ ประมาณนั้น ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับในหัวข้อของเรื่องของสัตว์ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะหาเพื่อนร่วมทางที่เหมาะสมกับตัวเองมาได้นะ โอเค เรามาว่ากันที่เรื่องของ Career Guide กันบ้างดีกว่าสำหรับระบบ Career Guide เนี่ยก็เป็นเหมือนกับระบบนำทางพื้นฐานของเกมอะนะ ว่าเฮ้ยถ้าอยากเล่นสายไหนก็ควรจะอัพอะไรดี ซึ่งจริงๆก็ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่ค่อยจำเป็น แต่ว่ามันสามารถที่จะทำให้เราได้ฉายาได้นะ วิธีการไปอัพ Career Guide เนี่ยก็กดไป skill เห็นไหมครับ ด้านบนจะมีคำสั่ง Career Guide อยู่ นะครับ เราสามารถที่จะเลือก Career Guide ที่เราชอบได้นะฮะ ก็ถ้าเราทำตามเงื่อนไขครบเราก็จะได้เป็นฉายาเป็นงานตอบแทนนะฮะ สมมุติว่าผมเลือกเป็น Intro to Appeal ก็จะเป็นเนี่ยอ่านคำบรรยายนะ ก็คือเหมือนกับศึกษาในเรื่องของพื้นฐานนะ ในเรื่องของเป็นพวก material หรือว่า production ในแบบขั้นต้นนะครับ ประมาณนั้น หรือถ้าเป็นระดับสูงหน่อยก็จะเป็นพวก อะไรดีนะครับ Integrate Combat Research อะไรเงี้ย ถ้าหากว่าเราอัพ skill ตามที่มันกำหนดครบนะครับ เราก็จะได้รางวัลเป็นฉายาแบบนี้นะฮะ Character เห็นไหม แล้วก็กดไปดูทางขวา เห็นไหม จะมี Character Title นะฮะ ก็คือถ้าหากเราทำตามเงื่อนไขครบเราก็ได้ฉายามานะครับ ซึ่งไอ้ฉายาพวกเนี้ยมันจะบวก status ให้เรา นี่เห็นไหม เนี่ยครับ ก็มันจะมีหลายฉายาเลย ก็คือถ้าทำได้เนี่ย ก็เอาไปเลยนะครับสำหรับโบนัส status ประมาณนั้น เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 12 เรื่องที่มือใหม่เนี่ยควรจะทราบนะครับ ก็ถ้าหากว่าใครมีปัญหาหรือสงสัยอะไรก็สามารถเข้ามาได้ที่กลุ่ม Durango Thailand นะครับ หรือจะเข้ามาถามที่เพจกบโดยตรงเลยก็ได้นะครับผมถ้าหากว่ากบว่างจะเข้าไปตอบให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยคงต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนโชคดีครับ